ปลูกพริกเพาะพริกจั่งใดให้เป็นมืออาชีพ เอาตั้งแต่การเพาะย้ายต้นกล้าจ้าพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี มือใหม่เนาะสำหรับ เอฟ ซี มือใหม่แล้วเบิ่งคลิปนี้แล้วเป็นมืออาชีพได้แท้แน่นอนจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องมาเพาะเอาตั้งแต่เพาะต้นกล้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะต้นกล้าแบบพริกแบบสดๆเลยจ้าพี่น้อง การปลูกผักในช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งแบบนี้เราต้องเอาใจใส่ ดูแลเป็นพิเศษจ้าพี่น้อง อันใดง่ายก็ปลูก อันใดยากหลายเราก็อย่าไปปลูกเนาะจ้าพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับแม่ลำไพแล้วมักความท้าทายจ้าปลูกทุกอย่างคือเก่าจ้าพี่น้องสลงสลัดผักชีหอมชีไทยชีลาว ผักหอมบัว ปลูกทุกอย่างคือเก่าจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮามันเคยเฮ็ดแล้วเนาะมันเกิดความเคยชินแล้วจ้าพี่น้องได้อย่างเสียอย่างได้แน่เสียแน่ถือว่าเป็นธรรมดากันในการเฮ็ดเกษตรบ่มีอิหยังสิราบรื่นเสมอไปจ้าพี่น้อง การเฮ็ดเกษตรโลกสวยบ่ได้จ้าพี่น้อง ได้เฮาก็เอาบ่ได้เฮาก็บ่เอาเฮาเฮ็ดแบบธรรมศาสตร์เนาะจ้าพี่น้องเนาะเฮ็ดแบบบ่มีวิชาการอิหยังมากมาย สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้อง เอฟ ซี มือใหม่มาเพาะพริกจาก เมล็ดพริกจากต้นสดๆจ้าพี่น้อง การที่เฮาสิปลูกพริกให้สวยให้งามให้แข็งแรงมันอยู่กับ สายพันธุ์เนาะจ้าพี่น้องอยู่กับสายพันธุ์แล้วก็อยู่กับแม่พันธุ์จ้าพี่น้องแม่พันธุ์เพิ่นสมบูรณ์แข็งแรงต้นกล้าเกิดขึ้นมากะสมบูรณ์แข็งแรงและ เฮาก็สิมีวิธีการป้องกันรักษา เชื้อโรคเชื้อราต่างๆไปในตัวเริ่มตั้งแต่ต้นกล้าที่แข็งแรงจ้าพี่น้อง ก่อนเฮาจะเพาะเฮาก็ต้องมาเตรียมดินก่อนเนาะจ้าพี่น้องเนาะมีแม่พันธุ์จ้าพี่น้องมีเมล็ดพันธุ์ที่เก็บมาจากต้นสดๆแล้วก็เตรียมดินดินนี้จะเป็นดินเก่าที่แม่ลำไพผ่านการอ่า เพาะ คือแม่ลำไพเพาะอ่า โหระพาเอ้ยบ่แม่นแม่ลำไพเพาะกะเพราแดงไว้จ้าพี่น้องเพิ่นบ่งอกจ้าพี่น้องบ่งอกงอกยากอีหลีจ้ากะเพราแดง แม่ลำไพเพาะกะเพราแดงไว้เพิ่นบ่งอกอันนี้แม่ลำไพเลยจ้าเป็น มาเพาะเป็นพริกจ้าพี่น้องพริกกะเหรี่ยงขาวเขาจะมีความพิเศษก็คือ หัวเขาเหนียวจ้าพี่น้องบ่ร่วงบ่หล่นง่ายมีภูมิต้านทานต่อโรคสูงก่อนอื่นก็ต้องรองพื้นก่อนได้จ้าพี่น้องก่อนเฮาจะโรยเมล็ด หรือว่าจะทำการเพาะเมล็ด แม่ลำไพก็สิหว่านปุ๋ยรองพื้นก่อนจ้าพี่น้องเพื่อต้นกล้าเขาสิได้สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง ได้อายุ ที่เหมาะสมกับการย้ายต้นกล้าบ่แคละบ่แก่นนะจ้าพี่น้องเนาะแล้วก็ปูนขาวคือขาดบ่ได้เพื่อป้องกันโรคไวรัสในพริกจ้าพี่น้องป้องกันไว้ตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดได้จ้าพี่น้อง บ่แม่นว่าเพิ่นเป็นแล้วเฮาจั่งค่อยสิแก้อันนั้นก็คือมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจ้าพี่น้องแต่ตัวนี้เฮาจะสร้างภูมิคุ้มกันให้ตั้งแต่เป็นต้นกล้าได้จ้าพี่น้อง เพาะแบบง่ายๆใส่วิธีนี้จ้าพี่น้องใส่วิธีนี้ใส่กรรไกรหนีบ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 ทิ้งทิ้งทิ้งไปเลยจ้าพี่น้อง ง่ายๆจ้าแม่ลำไพสิเพาะ สิเฮ็ดแต่ละอย่างคือจะบ่มีวิชาการอิหยังมากมาย จะเฮ็ดสิ่งที่มันง่ายที่สุดจ้ะพี่น้อง เอาจนกว่าเฮาจะพอใจจ้ะพี่น้อง คิดว่าเมล็ดจะเกิดมาได้พอดีพอดีที่ว่าเฮาจะย้ายต้นกล้าออกเนาะ ก็บ่เอาที่ห่างเกินไปจ้ะ ก็ให้เพิ่นได้พอดีพอดีบ่ได้เสียพื้นที่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอาที่สบายใจเนาะจ้ะพี่น้อง เอาที่ว่าเอาตาเฮาเบิ่งเอาจ้ะพี่น้องว่าเพิ่นจะสมควรจะเกิดมาที่มาห่างส่ำใดเฮาก็เฮ็ดไปประมาณนี้จ้ะพี่น้อง หนีบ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 เลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็เกิดขึ้นมาเองจ้ะเฮ็ดแบบง่ายๆสบายๆจ้ะพี่น้องแต่ว่าอย่าลืมใส่ถุงมือด้วยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะเสียบมือเนาะ จะเสียบจะเสียบร้อนมือ พอแต่ได้แบบนี้แล้วก็โรยแกลบปกไปตามปกติจ้ะพี่น้องแกลบแม่ลำไพก็จะใส่แกลบสดๆแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง ใส่แกลบสดๆจ้ะโรยกบ ให้มิดเมล็ดพริกจ้ะพี่น้อง คือบ่ให้เห็นเมล็ดพริกโผล่ขึ้นมาเนาะ เพื่อเพิ่นจะได้ เกิดได้ดีจ้ะพี่น้องจะบ่ได้แห้งจ้ะถ้าเฮากบบ่มิดเดี๋ยวเพิ่นจะแห้งเนาะภาษาอีสานเอิ้นว่าโพงแวบ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นจะยุบจ้ะพี่น้องพองขึ้นมาแล้วเพิ่นจะยุบเพิ่นจะบ่เกิด ที่นี่เฮามาย้ายต้นกล้ากันจ้ะพี่น้องมาย้ายต้นกล้ากันสำหรับดินที่ย้ายต้นกล้าแม่ลำไพก็ใส่ดินเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จะใส่ดินเก่าที่ว่าผ่านการปลูกมาแล้วจะมีเศษ จะมีเศษแล้วเศษไม้ใบหญ้าแล้วก็ อ่ามี แกบ เหมาะกับการเอามาย้ายต้นกล้าแล้วจ้ะพี่น้องแต่จะบ่ปรุงเพิ่มสิ่งที่สิใส่สิเพิ่มก็คือปูนขาวจ้ะพี่น้องแม่ลำไพจะเพิ่มแค่ปูนขาวเพราะว่าป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา เพราะว่าดินเพิ่นเป็นดินเก่าจ้ะพี่น้อง จะใส่แค่ปูนขาวแค่นั้นจ้ะพี่น้องจะยังบ่ทันได้ปรุงเพิ่มเด้อจ้ะพี่น้องจะยังบ่ทันได้ปรุงเพิ่มเพราะว่า พอเฮา รอให้ต้นพริกเขาติด เขาฟื้นโตเดินรากแล้วเฮาจั่งค่อยเพิ่มจ้ะพี่น้อง การเอาดินใส่กระถางนี่ก็ใส่แค่ครึ่งเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่แค่ครึ่งเดียวจ้ะพี่น้องใส่แค่ครึ่งเดียวเพราะว่าเหลือพื้นที่ไว้ เติมปุ๋ยคอก เติมปุ๋ยขี้ไก่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเติมเศษไม้ใบหญ้า เพื่อกบโคนพริกจะบ่ได้โคนง่ายจ้ะพี่น้องอันนี้คือแม่ลำไพจะทำใส่กระถางไว้ปลูก ใส่กระถางไว้ถ้าขายเลยได้จ้ะพี่น้อง จะทำเป็นพริกกระถางจ้ะพี่น้องแต่ว่าถ้าพี่น้องจะเอาไปลงแปลงก็ใส่กระถางเล็กกระถางหกนิ้วหรือว่ากระถางสี่นิ้วประมาณนี้ใจได้ได้จ้ะพี่น้องแล้วพอแต่เขาจะเริ่มเติบโต เขางามประมาณจักสิบห้าถึงยี่สิบมื้อจังค่อยเอาไปลงแปลงได้จ้ะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้แม่ลำไพจะทำเป็น กระถางค่อยขายเลยจ้ะพี่น้องเติมดินแค่ ครึ่งกระถางจ้ะพี่น้องเติมดินแค่ครึ่งกระถางเพราะว่าไว้พื้นที่ ไว้กบ ไว้เติมสารอาหารให้เขาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไว้เติมสารอาหารให้เขา การย้ายต้นกล้า ต้นกล้าที่เหมาะที่เหมาะที่สิย้าย กะสิประมาณนี้จ้าพี่น้องได้ใบกิ่งสองใบแค่นี้เด้ออันนี้เป็นพริกหวานจ้าพี่น้องพริกหวานสีเหลืองลูกใหญ่ๆกลมๆนั่นล่ะเป็นพริกอ่าต่างประเทศจ้าพี่น้องเป็นพริกหวานแม่ลำไพเอามาเพาะไว้สองหน่วยก็ได้หลายพอสมควรอยู่จ้ะแม่ลำไพจะเอาใส่กระถางไว้ถ้าขายจ้าพี่น้อง การแยกต้นกล้าก็แยกอายุซ้ำนี้จ้าพี่น้อง อายุซ้ำนี้ล่ะแค่สองใบจ้าใบกิ่งได้สองใบ แต่ว่าแต่ละกระถางนี่เฮาก็ต้องใส่สองต้น สองถึงสามต้นประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้องเพื่อจ้าพี่น้องเพื่ออาจจะบ่ได้มีปัญหามือข้างหน้า เพิ่นเพื่อต้นใดเพิ่นบ่สมบูรณ์หรือว่าเพิ่นตุยเพิ่นหยังไปเฮาก็สิบ่ได้เสียเวลา เฮาก็ต้องใส่เพื่อๆไว้จ้าพี่น้องเพราะว่ากาบพริกแม่ลำไพมันหลายอยู่แล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แค่นี้กะการปลูกการเพาะการรักษาดูแลกะง่ายๆแค่นี้จ้าพี่น้องได้ประมาณสิบถึงสิบห้ามื้อเฮาก็ใส่ปุ๋ยเกล็ดทุ่งเศรษฐีแล้วก็ผสมน้ำ อ่าสองช้อนต่อน้ำบัวสิบลิตร เฮาก็หดไปจ้าพี่น้องพอได้ยี่สิบมื้อยี่สิบห้ามื้อเฮาก็สามารถเติมเป็นปุ๋ยเม็ดได้ จักสี่ถึงห้าเม็ดประมาณนี้จ้าพี่น้องใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าเด้อจ้าพี่น้อง แค่นี้จ้าพี่น้องการปลูกพริกบ่ได้ยากคือที่คิดจ้าการเพาะการปลูก ง่ายๆ มืออาชีพเพิ่นก็นับจากหนึ่งคือกันจ้าพี่น้อง หวังว่าคลิปนี้คงสิเฮ็ดให้ มือใหม่เป็นมืออาชีพได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะสำหรับการทำพริกกระถางขายหรือว่าการปลูกลงแปลงก็ใช้วิธีแบบเดียวกันถ้ามีหยังข้องใจหรือว่าสงสัย ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ทักถามแม่ลำไพได้เด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ลำไพศิลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ